เดี๋ยวก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ทางน้องฝ้ายทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาป้อนของอร่อยพี่ฝ้ายอีกแล้วนี่เลย อันนี้เป็นพุทราเชื่อมนะคะ ส่วนอันนี้เป็นมะขามคลุกเกลือนะคะ แล้วก็จะมีวิตามินซีด้วยนะคะ วันนี้จะป้อนวิตามินซี ขอชิมก่อนได้ไหมอ่ะ ชิมก่อนได้ไหมอ่ะ ติดฟังแน่ ไม่หวานอ่ะ เป็นพุทราเชื่อมที่ไม่หวานเลย รสชาติกำลังดี โอ้ยหนีบมือ ติดฟัน
ให้กินหมดเลยเหรอ
ไม่กินหมดเลย อยากกินเหรอ
อืม
มาให้ชิมดู โอ้ยหนีบมือ นี่นะคะ ซูมมาดูใกล้ๆ พุทราเชื่อมค่ะ รสชาติไม่ค่อยหวานนะคะกำลังพอดีเลย แต่มันจะเหนียวเหนียวหน่อย ดูพี่ฝ้ายชอบเลย โอ้โห ฟินมาก ฟินมาก แสดงว่าชอบ นะคะนี่ โอ้ยล่วง ชิ้นหนึ่ง ล่วงดิน นะคะ หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นมะขามนะคะ มะขามนี่ช้างจะทานได้เยอะเลยนะคะ ถ้าเป็นมะขามแล้วก็ใส่เกลือด้วยหน่อยๆนะคะ
เดี๋ยวมันจะจกกินเองแล้ว
<laughs> เดี๋ยวพี่ฝ้ายจะจกกินเองแล้วใช่ไหม นี่เลยนะคะ เป็นมะขามค่ะ มะขามนะคะ กับเกลือทำให้ช้างกิน
โอ้
น้ำได้ดีนะคะ จ้าก่อน เออลืมให้เสียงก่อนดัง ดัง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  ดังดังเร็ว เสียงดังดังก่อน
แม่มีเปลือกมาทำรัง
นะคะ น่ารักมองเห็นชัดไหม
ชัด
ดัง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 ใกล้เกินไปไหมมองเห็นพี่ฝ้ายชัดไหมอ่ะ
ก็ได้ไกลๆก็ได้
จ้าสวยก่อนดังดัง ดังดัง โอ้โหชอบชอบ สวยดังดังดูเสียงเคี้ยว ดังดังก่อน ดังดัง ดังดังก่อนดูเสียงเคี้ยวเม็ด ดังดัง เสียงดังดัง ดังดังก่อน ดัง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 ดูดังดังอุ้ย โอ้ นี่เลย
ตก แม่ตก
ฮะ
ตก1 เม็ด
ไม่เป็นไร นี่นะคะมะขามจ้าดูพี่ฝ้ายนี่เลยสูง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 ยังเคี้ยวอยู่ อ่ะสูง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  ถ่ายรูปให้ด้วยแชร์รูปให้หน่อยแชร์รูปให้หน่อย อุ้ยดูกินมะขามออกเลยอ่ะ นี่แค่ยัง ก็ขอบพระคุณนะคะอุ้ยดูทำโอ้ยอุ้ยดูเสื้อแม่ต้า ขอบพระคุณคุณแม่ใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับอาหารของน้องฝ้ายดูเสื้อ <laughs> เสื้อสีขาวขอบพระคุณความอร่อยนะคะจากคุณแม่ใหม่มากๆเลยนะคะทั้งมะขามทั้งพุทราเชื่อมนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะป้อนวิตามินซีเพิ่มนะคะสักครู่หนึ่ง
จะกินโทรศัพท์แทนแล้ว บายบายหน่อยเจ๊มันจะกินโทรศัพท์แทนแล้ว ไอ้มันมีปลวกมาทำรังอ่ะ เอาออกได้ไหม เจ๊อ้วนกวักงวงแล้ว
อันนี้เป็นวิตามินซีนะคะ มาดูกัน ให้พี่ฝ้ายทานประจำนี่เลย สูงสวยกันดู ฮึบนี่หมดแล้ว
อ่ะ
ฟินฟินเวอร์เวอร์ฟินฟินเวอร์เวอร์ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับความอร่อยในวันนี้ค่ะ
<laughs> เสียงไม่มีแล้ว
แชะให้หน่อย
แจ๊
แชะ